อยู่ไหนเนี่ยฟิล์ม
เราอยู่ที่เซ็นทรัลระยองนะครับวันนี้จะพามากินพิซซ่าพิซซ่ามันเขาจัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือถาดละเก้าสิบเก้าบาท
จริงไหม
จริงเดี๋ยวเราไปดูกันดีฟ้าว่าจะเป็นยังไง
เห็นโปรเมื่อคืนนะ
เห็นโปรเมื่อคืน
เช้ามาจัดเลย
เช้ามาจัดเลยไม่ต้องรอช้าโอ้โหคนเพียบ
ชี้ คนเยอะจัด โอ้โห
นี่นะครับอยู่หน้าร้านแล้วตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้างเพิ่งเปิดนะครับนี่
นะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงห้างเพิ่งเปิด
ดูคนนะครับคนเยอะคนมาแต่
เป็นไง แถวเป็นไง
โอ้ ยาวเหยียด ดูเว้ยข้างนอกอีกนะ
ได้กิน ไหม
ข้างนอกพี่ไรเดอร์รออีกเพียบ
ไรเดอร์เพียบได้กินได้กินกี่โมงเนี่ยพิซซ่า
เขาบอกว่าสั่งกลับอีกสองชั่วโมงได้แน่นอน บ่ายโมงพอดี
ก็เรียกว่ากินรวบมื้อเช้ามื้อเที่ยงอะ
ก็ไม่มีใครได้หยุดเลยนะ
ทำกันมือละวิงเลยฮะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแสด
เป็นไง รอปะ
รอ
หรือจะไปบางยาด
เรารอ
เอารอใช่ไหม
ประวัติศาสตร์ของพิซซ่าครับวันนี้คนมารอแต่เช้า
เออ แล้วมีวันเดียวด้วย
มีวันนี้วันเดียวนะครับ
ใครจะใจจะกินนะรีบมา
รีบมาเลย
ที่ทุกสาขาปะ
ได้ทุกได้ทุกสาขาที่พิซซ่าคอมพานีนะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
โอเคโอเค
พฤษภา
ใครจะกินตามมาได้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าพิซซ่ามาแล้วหน้าตาเป็นไงอ๋อพี่เขาหิ้วโอ้
ก็เราก็ซื้อแค่พอดีคนอื่นจะได้กินด้วยว่าคนน้อยเดี๋ยวไปดูกัน
สั่งไว้กี่ถาดสอง
อันนี้กี่กล่องครับพี่ สิบสี่กล่องโอ้โหเอาไงฟิล์ม คนเยอะจัดเมื่อกี้คุยกับพี่แก๊ปพี่แก๊ปบอกว่าให้ไปเนินสำลี
ให้ไปอีกสาขาหนึ่ง
เราจะมั่นใจหรือว่าเราจะ ไปกันต่อ
เพราะที่นี่สองชั่วโมงแน่ๆพี่ก็บอกแล้ว
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงแน่ๆ
ไปลุยกันดาบหน้าไหม
ไปดูกระดาษหน้าดีกว่าเดี๋ยวไปตามบิ๊กก่อน
เดี๋ยวไปเจอไปเจอกันเออโลตัสไหม
เดี๋ยวไปตามพวกมัน
เออ เอาไงบิ๊ก
เอาไงดี
เอาไงเอาไงไปเนินสำลี แบบกำปะกำหมัดกำหมัด
เป็นนันสำลีครับ
ก็อ่อนแอก็แพ้ไปนะฮะ แล้วก็ไปกันต่อที่เนินสำลี
ไปกันต่อ
มี
ครับหิวครับหิว
มี อันนี้คือจะได้กินข้าวอยู่แล้ว
แต่ว่าสาขานู้นไม่ค่อยมีคนรู้
นี่นะฮะ เราเชื่อพี่ไลแมนนะฮะบอกให้ไปอีกสาขานะฮะเดี๋ยวมาตามดูกันว่าคิวจะยาวเหมือนสาขานี้ไหม
อืม
นี่คือผู้หลงเชื่อนะฮะเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน
ย้ายสาขาครับ
พวกไอ้พวกเชื่อคนง่ายมันหน้าตาแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูกัน
เราจะได้เราจะได้ไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้
โอเคเดี๋ยวเจอกันปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อย เออ อ่ะอยู่ที่ไหนนะ
ปั๊มออโตวันครับผม
ออโต้วันใช่ไหม
เมื่อกี้พี่ไรเดอร์เมื่อกี้พี่ไรเดอร์บอกว่าปั๊มออโตวันสาขานี้คนน้อยนะครับ
ออโตวันเนินสำลี
เป็นไงน้อยไหม
น้อยมาก
น้อยปะ
โอ
ไม่มีที่ยืนไม่มีที่นั่งเลยครับ
้แถวยาวเลยครับ
โอเคแล้วพิซซ่าวันนี้เราได้กินไหมสรุป
ตาตา
ก็ เมื่อกี้เขาบอกว่าสั่งไปสิบเอ็ดโมงได้กินสามโมงครับ
เรามาตอนกี่โมง
เรามาสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเราจะได้กินกี่โมงครับเนี่ย
อืม เมื่อกี้อยู่เซ็นทรัลเป็นไง
ราคาเซ็นทรัลก็ต้องรออีกสองชั่วโมง
โอเค
ฝากถึงพี่ไรเดอร์นะครับขอบคุณมากครับ ฝากติดตามช่อง Giant Foodies และช่องกระเพาะคากด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปอร่อยที่ไหน ติดตามชมกันครับ
ใช่เซ็งที่เป่งเลย <laughs> ดูคนข้างหลังดิ <laughs> จะกินข้าวอยู่แล้ว